สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักนะครับ มื้อนี้ก็ อยู่กับผมคือเก่านะครับเนาะ กว่าบ้านๆเบ้านัดนะครับ มื้อนี้เป็นเมนูกับแกล้มเด้อ แต่ว่ากับข้าวก็ได้นะครับ แต่ว่าสิเน้นไปทางกับแกล้มมื้อนี้ เพราะว่าเป็น วันหยุดสุดสัปดาห์เนาะครับเนาะ หาแนวกินก่อน นะครับ เป็นเมนูบ้านๆคือเก่านะครับเนาะที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็ เอาเป็นแบบ ยำหมูมื้อนี้ ยำหมูพระรามเดินดง นะครับ วัตถุดิบบ่มีอย่างไรครับมี นี่ครับ เป็นเนื้อหมูก็ได้ หรือเอา เนื้อวัวก็ได้นะครับแล้วแต่มื้อนี้ผมใส่เนื้อหมูนะครับ แล้วก็มี มะนาวนะครับ แล้วก็ มะเขือ เปราะมะเขือพวงนะครับ ถั่วฝักยาวพริกสด กระเทียม แล้วก็ น้ำกระเทียมดองนะครับ ผมใส่ตัวนี้น้ำกระเทียมดองนะครับตาบางกอนนี่หรือว่าผู้ใดมักยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ มีกะปิครับมีกะปินี่ กะปิอย่างดีนะครับ เป็นตัวชูโรงนะครับเนาะ แล้วก็ น้ำมะขามเปียกครับ แล้วก็ มีใบโหระพานะครับ ประมาณนี้เนาะ เครื่องเทศ เอามาลุยขั้นตอนต่อไปเลยบัดนี้นะครับเนาะ แล้วครับผมบัดนี้เขามาลวก หมูกันครับ น้ำก็เดือดแล้วเดี๋ยวผมใส่เกลือไปอีกหน่อย นะครับ เกลือเล็กน้อยนะครับ นี่ ครับ น้ำเดือดแล้วก็ เอาหมูลงนะครับเลือกลวกหมูให้มันสุกก่อนครับ นะนี่ครับก็ต้องเอาสุกไหลเอาประมาณนี้เด้อ นี่ สะดุ้งเอาประมาณนี้ครับไม่ต้องสุกไหลนะครับ ปิดแก๊ส นะครับ เดี๋ยวผมจะตักใส่จาน นี่เด้อ ไม่ต้องเอาสุกไหลครับเอาพอดี นะครับ เอาแบบสะดุ้ง แบบเอาสะดุ้งเนื้อแบบเอาแบบนุ่มๆก็พอครับไม่ต้องเอาแบบเหนียว อุ้ย ประมาณนี้เด้อ ประมาณนี้นะนี่เห็นบ่ นี่ครับเนื้อจะออกมาสวยงามนะครับ เดี๋ยว มาครับบัดนี้ หลังจากที่เขา นะครับ นี่เห็นบ่ลวกเนื้อเสร็จแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวผม มาตำพริกก่อนนะครับตำพริกกับกระเทียมเนาะ ครับผมบัดนี้ หลังจากเขาตำพริกนี่เห็นปะ พริกละเอียดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันครับบัดนี้ ปรุงรสกันเลยครับ ตามด้วย กะปิครับ กะปิครับเครื่องชา ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดอง นะครับ2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกครับ นี่น้ำมะขามเปียก แบบสำเร็จเด้อหรือว่าผู้ใดมี แบบสดๆก็ได้นะครับเนาะแต่ว่าผมเอาแบบที่ว่า สะดวกง่ายจังหน่อย น้ำมะขามเปียก1 ช้อนโต๊ะ ผู้ใดมักสมหน่อยสมไหลแก้วตะมาครับจัดด้วยเลยนะครับ อาหารบ้านเฮา สูตรบ่ตายตัว <laughs> ตามด้วยบักนาวครับ ใส่มักเปรี้ยวมักหน่อยมักปลายใส่ไปตาม นี่ครับเอาแบบเปรี้ยวๆเลย โอ้ยน้ำลายแตก นี่ ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลผมใส่2 ช้อน ชา นี่เด้อ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาสัก2 ช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวมันจะเค็มเพราะว่าเขาใส่กะปิอยู่แล้ว นี่เห็นบ่ จวดจ้าด ฟาดบึบ ตามด้วยความแซ่บเพิ่มความแซ่บครับเพิ่มความแซ่บ ผงชูรสเล็กน้อยครับนี่ กินมาแล้วกินมาแล้ว นะตามด้วย เนื้อหมูเลยครับที่เขาลวกไปแล้วลงเลยครับลงเลย นี่ ลงไปเลย คนแบบขาโคกเลยนี่ ตามด้วยนี่ครับ มะเขือพวงถั่วฝักยาวลงเลย บะ กับแกม นี่เห็นบ่ เอาผมเห็ดขนขาโคกเลยดิ ตามด้วย มะเขือเปราะครับ หั่นใส่น้ำเลยละนี่ลงเลย บะ สมเขียวสมเขียวต้องหา ดีกีมาแก้มแล้วนี่ นี่ครับ เสร็จแล้ว สุดท้ายครับพระเอกนี่ตามด้วยโหระพา นะครับโหระพาใส่เลย บ้า เป็นไงบ้านี่ สุดยอด ตามด้วยโหระพา นะ ประมาณนี้เด้อ มาเสร็จแล้วครับบัดนี้ ตักเสิร์ฟใส่จาน นะครับผม โอ้ ค่อยๆค่อยๆ เห็นบ่นี่ โอ้หอมหอม โอ้ สุดยอด นี่ครับกับแกล้มพร้อมเสิร์ฟ เป็นอาหารบ้านๆกับแกล้มบ้านๆ ผมบ่มีสามีผมเฮ็ดใส่ครกเลยเด้ นี่ เห็นบ่พร้อมเสิร์ฟเลยนี่ เอาประมาณนี้เด้อ สุดท้ายครับนี่พร้อมเสิร์ฟแล้ว เอาเห็นใกล้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ว้าวเปลี่ยนกล้องให้เบิ่งใกล้ๆเลยเห็นบ่นี่